กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์ เอ็น ที นะครับวันนี้จะเล่นเกม เกมอะไรไม่รู้แหละ ก็คือจะจะเล่นเล่นเล่นแบบไม่มีอะไรจะเล่นนะ แล้วอย่างก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ อืม ก็ไปเล่นกันเลย รอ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 ไป มาละ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ แรงใช้ได้นะแต่มีหลายคันเลยนะ ชื่อเกมจำไม่ได้แล้วอะ ว่าเกมชื่ออะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน นะฮะ ก็ แต่ก็เกมดีเกมหนึ่งเลยนะฮะ แต่ก็แบบ เฮ้ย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  โอ้ตายอีกแล้วแม่ง เอ้ยไม่ตายแล้วดิเพิ่งตายเออเออ อ้าวอ้าว เอ้ย คุณขับรถแบบนี้คุณแบบคุณผิดกฎนะ ใครผิดผมไม่น่าผิดเออ บึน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  บึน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  ปั๊บน่ะ อีกแล้ว โอ้ ท้อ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 อะไรอย่างงี้ท้อเลย ท้ออะไรอย่างงี้ท้อท้อ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ นี่ยกไม่ได้ยกไม่ได้หายกมาเลย บีบบีบแต่รถออกไว้รถออกไว้ เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะเวลา เวลาเวลา ไม่สนแล้ว Fast and Furious หนัก ว้าวไม่เล่นแม่งแล้วหัวร้อนว่ะ